โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับ Hitler Gamer นะครับ วันนี้นะผมเรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Pocket Edition นะครับ เอ่อ ภาค หนึ่งจุดศูนย์
เปิดเสียงหน่อยดิพี่โอ
จุดหนึ่ง จุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้านะครับผมท่านผู้ชม นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ ดี เจ อะไรโอนะ นะครับ <laughs> มาอยู่กับ ดี เจ โอ นะครับผมเปิดเพลงเสียงดังลั่น โอ้โห ตอนนี้ซอมบี้ก็เริ่มกำลังจะมาแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วครับ แต่ผมไม่มีที่นอนครับ ผมแกะก็หายากซะเหลือเกินนะครับ หาแกะก็หาไม่เจอนะผม ผมหาไปหลายที่แล้วครับ วันนี้ผมมาเล่นแบบ Survival นะครับผมอ๋อไป ก็เกม Minecraft อันนี้นะเป็น ฮะ ค่า ค่าเลยนะ เออ ครับ
วันไหนวัน จะหยุดพรุ่งนี้เหรอ
โอเคครับ เริ่มมาแล้ว นับเราจะไปผจญภัยกันนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรเกิดบ้างครับ มีไก่ตัวหนึ่งนะครับผมไม่เป็นไรครับ ฆ่ามันนะครับผม
มันช้าอีช้าก็อีช้าอีเร็วก็อีเร็วอ่ะเพลงนี้
นี่นะครับผมโอ้ยฆ่าไก่ฆ่าไก่ มาแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วครับ
ชอบดนตรีมันนะ
นะ เริ่มมืดแล้ว
ชอบแบบเนี้ยแต่ชอบแบบเนี้ย
creeper นะครับ น้อง creeper มาแล้วนะครับ เป็นคนแรกนะครับ เอ้ย มานี่มา creeper ไม่เห็นเหรอ โอ้ ตรงนี้ก็มี monster เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้นะผมได้เล่นดูแล้วก็ สนุกดีนะครับเกมนี้ครับ ผมเห็น หลายหลาย channel เขาเอามา cast กันนะผมก็เลยจะ cast บ้างนั่น skeleton
บอกนี่ขอให้เปิดเสียงว่าอะไรอ่ะ
skeleton มาแล้วนะ โอ้ยโอ้ ซอมบี้นะ อ้าว
เพลงมันผ่อนคลายพี่โอ
สวยแล้ว สวยแล้ว อยู่ไหน หายไปไหนหมดแล้ว นั่นนับ โอ้ โอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตายแน่เลยตายตายตายแน่ เออ ตายซะแล้ว ไหนอ่ะ บ้านของข้าข้าต้องไปหาบ้านข้า บ้านบ้าน วิ่งอยู่ทำไม วิ่งโอ้ยโอ้ย ฉันจำได้ว่าไอ้ตัวนั้นแหละที่มันฆ่าฉัน เอาเอาแลกแลกแลกเอาไงดีวะ โอ้ย ไม่ไม่อย่าตามมา อย่าตามมานะ เฮ้ย รอสักทีนะครับผม เอานับต้องใส่ <laughs> เสียดายนะผม โอ้โห ไม่เว้นนะไม่เว้น ไม่เป็นไรอาวุธผมเยอะ ไปดูกันนี่นะเกือบจะเต็มแล้ว เอามาสักอัน ไป แล้วดาบกูละหายไปไหน อ๋อ เจ้า โอ้โหสองตัวแล้วนะครับ นั่นนับยิงกันเองแล้วนะครับ นั่นนับยิงกันเองแล้ว
พวกนี้มันชอบไปหาที่นะพี่นะ
โอ้ย โอเคนะครับไม่มีอะไรแน่นอน โอ้ย ซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้จิ๋ว สวยแล้วสวยแล้ว ไอตัวนั้นมันวิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชมต้องระวัง มาแล้วบอกแล้ว วิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยไม่ใช่วิ่งเร็วอย่างเดียวถ้าพลาดครั้งเดียวก็ตายนะ กูไม่ได้จะเอาคำสั่งไอ้สัตว์กูตายแล้วเห็นไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยโมแจงครับช่วย ช่วย อ่าช่วยปรับปรุงด้วยนะครับ ตายแล้วนะครับ บ้านกูหายไปไหน โอ้ย กลัวมากนะครับไอตัวนั้น ไอซอมบี้จุมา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  โอ้ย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 ไอ้หนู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 เนี่ย โอ้ยซอมบี้จิ๋ว โอเคใส่รถเกราะ อ่านี่นะเราสามารถถืออีกด้านหนึ่งได้แล้วนะครับผมณ บัดตอนนี้ มา อืม มา มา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  มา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  มาสิมา มา โอ้ย ไหน ซอมบี้เหรอ มานี่สิซอมบี้ ไหน เกราะป้องกันนะผม <laughs> ใช้ธนู นะครับ โอ้ย ย่อ ธนูวิเศษช่วยข้าด้วย แมงมุม มาสิ แมงมุมทำอันตรายกับข้าไหมโอ้มาแล้วมาแล้ว อันตรายอันตรายอันตรายโอ้ได้ใยแมงมุมมาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปทำ ธนูกันนะครับแต่เดี๋ยว โอ้ ไหนวะ หายไปไหนหมดแล้ว ยังเก็บไม่หมดนะครับ คืนนี้อย่าให้ลงเหลือ มาเซมาเซซอมบี้ ไหนอ่ะไม่มา ขวดวัดไม่มา โอ้ตอนนี้เริ่มแหลกแล้วนะตอนท่านผู้ชม อยู่ไหนนะหายไปไหนกันหมดแล้ว โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย วิว ไปแล้วนะครับ